มึงไม่ช่วยเพื่อนเลยนี่
แล้วกูไปช่วยแม่มึงเหรอให้ช่วยแม่มึงไหมให้ช่วยแม่งไหมกูตามที่เหยียดแม่เล่นแทงยืนหลังเบือนยืนหน้าผมยืนหลังเบือน
ก่อนแต่ป้อมนี่ มันเออทำอะไรอ่ะ
ยืนในผมเหยียดแม่เป้าจ๊อบเลยซัด
เอ้ย ในป้อมเลยไม่ออกไปไหนเลยนี่
ออกไปหาแม่มึงได้ปะล่ะ
มาช่วยเพื่อน นี่
ออกไปหาแม่มึงได้ไหมกูตามที่เหยียดแม่มึงเดินมาเติมเบิร์ดแม่มัน
อะไรเหยียดแหมม
คุย
ฮะ มือน้อง
ควายที่ไงไงวัชราชเหยียดแม่
เว้ยแหมเอ้ย
หน้าหลับหลับอย่างมึงอะไอ้เหี้ย ไปจกข้าวเหนียวใส่ตัด
นี่ออกได้ไหม
เออไม่คุยเลยอ่ะมึงคุยเลยอ่ะคุยเลยอ่ะ
นี่ออกได้อ่ะ คุยตู้คุยตู้
เหยียดแม่แรงกว่าควายไอ้เหี้ย
เว้ย
บุญหัวมึงเลยเลยตัดเหยียดแม่บุญก้อนตระกูลมึงเลยเลยที่มึงขึ้นคนไหนไหน
โอ้ยคุยอะไรเงี้ยมึงเล่นแบบนี้มึงไม่ต้องมาเล่นนะมึงก็ลบเกมไปเลยมึงไม่
กูขึ้นก่อนพอมึงแล้วกูบอกไอ้เหยียดแม่คนน่ะกูขึ้นก่อนพอมึงอีเกิดหลายตัด
เล่นเป็นมึงบ้าหรือเปล่า เกมมึงไม่ไปไหนเลยยังไง
กูขึ้นก่อนพอมึงอีเกิดแล้วคนน่ะรู้ไอ้ตาไอ้นายเย้ย
โอ้ยคอนมันไม่มีประโยชน์หรอกคุย
มึงมีประโยชน์ที่ไหนมึงเล่นเต้งเหยียดไม่ยอบมายอบในลุยแมงมั้งไอ้เหี้ย
กูคุยเล่นแบบนี้อย่าเล่นดีกว่านะมึงเล่นไปเลยไม่ต้องไปเล่นหรอกเล่นแบบนี้นะ
เล่นเต้งเหยียดไม่ยอบในลุยแมงมั้งไอ้ควาย
เว้ยมึงกดยอมไปเลยมึงกดยอมไปเลยกดยอมไปเลยกูเล่นกดออกจากเกมไปเลยกูยินแม่ม
เหยียดแม่สมอง สมองหรือเล็บครบมาไอ้ตัด ไอ้เหี้ยมีสมองมึงสมองมันเล็บครบมาอะไรเวน
ไปเล่นมาไปเล่นมันตู้ โอ้ยเวียนไปเล่นมันก็
หน้าอย่าไปดังฮักทิ้งเลยตัด
ช่วยเพื่อนเลย
หลาบไอ้เหี้ยหลาบ
ก็ไม่ไปไหนมาไหนเลยลากไม่มาคุยเลย
เดี๋ยวกูไปหาผงได้ไหมหลอกได้ปะล่ะ
มึงก็ลงมาช่วยเพื่อนด้วยสิยินแม่ม
บนอยู่อันเลตัดเหยียดแม่ไปผงไม่เคยแรงไอ้เหี้ยผงแม่แรงอยู่บ้าน ฮะ
มาช่วยเพื่อนด้วยสิเห็นไหมกูกับโอเมนขึ้นไปกับเกียวมึงไม่มาเลย
ช่วยผงได้ปะล่ะไอ้เหี้ย
ไอ้ป้อมนี้
มึงเดินน้ำเดียตัดมึงเดินน้ำ
เฮ้ย แล้วกูเดินนำเองมาเลย
มึงเดินน้ำไอ้ตัดเอามึงเดินน้ำเอาเหยียดไม่เอาเดินล่างเปรตอยู่เหยียดแม่ตอนเกมไอ้ควายเอ้ย
นำ กลัวอะไรนี่แม่ม
โง่ไอ้เหี้ยนะเหยียดแม่เอาเดินไปตายไรตัด
ยากอะไรเลยแม่ม นิ่งแล้ว
โอ้เหยียดแม่ควายเลยแหละงอกไอ้เหี้ยคนหรือควายวะเนี่ย
เลย ช่วยเพื่อนเลย เห็นแม่มวิ่งกันจะถึงป้อมอยู่แล้วแม่ม
เหยียดแม่ควายไอ้เหี้ยเหยียดในอีต้าหลับหลาบไอ้ตัด
เว้ยคุยเลย
หลาบไอ้เหี้ยหลาบ
วิ่งเร็วชิบหายเลยแม่ม
ไอ้เหี้ยไม่มีสมองเหยียดแม่
รีบวิ่งไปไหนกู นี่เดียววิ่งจะถึงป้อมแล้ว
มีวัวมีวัวมีวัวแอบผมขึ้นมึงไงควาย
ถอยนิดเดียวสิถอยนิดเดียวถึงมึงจะถอยถึงป้อมทำไมควาย
ค่อยพอมึงเออเดี๋ยวนี้กูอยู่ในลุยแม่มึงไงตัด
กล้วยแม่มึงไง เหยียดแม่มึงอย่าพูดอะไรหัวปากมึงเลย
ควายเหยียดแม่แล้วไม่คุยเลยอ่ะ
กล้วยตู้กล้วยตู้กล้วยตู้ยังไงลุงเป็นกล้วยอะไรนะกล้วยดอนลูกกล้วยตู้ลูกกล้วยดำ
อย่าพูดมากกันตั้งโง่อย่าพูดมากไอ้ตัด ตั้งโง่อย่าพูดมากไอ้เหี้ย
ยอมมาเลยยัดแม่เล่นแบบนี้นะไม่ต้องมาเล่นเลย
เล่นโง่โง่เหยียดแม่เล่นโง่โง่จะโลตันในควายเอ้ย
แม่เล่นโง่จนโนตันจะเล่นแบบนี้ยังไม่ได้ไงควายเอ้ยไอ้เกมมาริโอควาย ครับเล่นโง่ขนาดนี้กูยังได้ที่สองนะดูว่าใครได้ที่ห้านะกูตบหัวคว่ำไปเลยไอ้ควายเหยียดแม่ม กับกูลูกพันข้าวเหนียว มึงดูสิ มึงดูสิแม่ง 4.9 เอาไปได้ 4.9 ว่าตัวเองเล่นเก่งเล่นเก่งควายเลย ไม่ไปไหนเลยกอดแต่ป้อมเหยียดแม่ม เนี่ยกูเห็นหน้าเลาะมึงนะ